โอเค มาเจอกันอีก 1 EP 1 คลิปนะครับ วันนี้ที่เอามาแนะนำนะครับ ก็จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัวต่ำนะครับ สีขาว ใครที่มองหารถกระบะแค็บนะครับ สีขาวนะครับ ไว้ใช้งานตัวนี้มาแล้วนะครับ ราคาผ่อนถูกๆ โดนใจแน่นอนครับนะ ด้านหน้านะครับนี่ มีไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ เป็นแบบมิตซูใหญ่ๆเลยนะครับ มีโลโก้ตัวหนังสือนะครับ เป็นไทรทันสปอร์ตนะครับ สวยๆติดนี่เลยตรงนี้นะ ใครที่มองหาตัวนี้ ด้านหน้าแค่ด้านหน้าก็สวยแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ ยางบอดี้ด้านข้างนะครับ สวยๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวลองดูกันเนาะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้าง นี่ไง ข้างตัวรถ เห็นหรือเปล่า มันอาจจะโฟกัสคนไปหน่อยนะ แต่น่าจะพอดูขาวๆเนาะ นี่ อันนี้เป็นโซนด้านหลังนะ ด้านหลังก็ได้เป็นกันชนหลัง กันชนหลังสวยๆจากมิตซูเลยนะครับ ขึ้นเหยียบขึ้น เหยียบขึ้นสบายเลยนะครับ ใช้งานสวยๆเท่ๆนะครับ กระบะฝาท้ายนะครับ เปิดสะดวกสบายนะครับ ภายในด้านหลังกว้าง เดี๋ยวดูเนาะ เดี๋ยวพาดู นี่กว้างๆ กว้างเลย ไปนั่งนะครับ ปิกนิกเล็กๆนะครับ กับครอบครัวนะครับ ตามหาดตามสถานที่สาธารณะนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยสวยๆเลยนะครับ นี่เป็นแม็กไลเนอร์ของแท้เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ เนี่ย เห็นกันหรือเปล่า ไปดูเต็มๆอีกนิดนึงนะครับ นี่เหมาะมากปี 2019 นะครับ รถใหม่ๆ รถแค่ 4 ปี 5 ปีเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวลองดูกัน โอเค เรามาดูด้านในกันก่อนดีกว่า เปิดออกมา นี่แผงประตูอะไรดูคลีนๆเลยนะครับ สะอาดสะอาด เจ้าของเดิมรักษาดีมากเลยครับ ตัวนี้ ลองดู เห็นหรือเปล่านะครับ ดูวัสดุอะไรของมิตซูทำได้ดีเลยนะครับ พรมก็เป็นพรมผ้านะครับ สวยๆหรูๆเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นนั่งดูกันสักหน่อย ตัวนี้ไมล์อยู่แค่50,000นะครับ เห็นหรือเปล่า ไมล์แค่50,000เองนะครับใช้งานน้อยมากเลยนะ ตัวนี้นะ มีเครื่องเล่นนะครับแอร์เป็นเกียร์5 สปีดนะครับ เอาไปใช้งานตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับใครที่มองหาอยู่แนะนำเลยนะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะแผงบังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับแผงบังแดดคนนั่งข้างมีกระจกนะครับ ไว้แต่งหน้าให้ด้วยนะครับใครมองหาอยู่ อันนี้ก็จะมีช่องเก็บแว่นตาเล็กๆให้ด้วยนะครับ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดูเนาะ ว่าชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทเราต้องเหยียบคลัตช์ด้วยทุกครั้งนะครับ ถ้าเป็นของมิตซูนะ สตาร์ท เสียงนิ่มนะครับ เสียงนิ่ม รถเสียงบ่ดัง เสียงนิ่มมากนะครับ น่าใจ๊งานมากนะ อันนี้ก็เป็นภายในคร่าวๆ เนาะ มาให้ดู เดี๋ยวจะอธิบายบอกว่าจะซื้อรถคันนี้ฟรีดาวน์อะไรยังไง คุ้มยังไงนะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวออกไปข้างนอก เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะ โอเค ตะกี้เฮาพาดูด้านในไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เฮาก็จะมา ตอนนี้ วันนี้เอาก็ผิด ตอนนี้เฮาก็จะมาบอกว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ จะได้อะไรบ้างนะ ผ่อนอะไรยังไงเนาะ นี่ราคาอยู่ที่ 399,000 นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าใครเอากับเรานะครับ เราแถมประกันชั้นหนึ่งให้เลยนะครับ ลูกค้าไปเลย จะได้ขับรถมือสองไปสบายใจเลยนะครับ ตัวนี้รถปี 2019 นะครับ อยู่ที่ 5 ปีนะ รถอยู่ที่ 5 ปี ถ้าสมมุติว่าฟรีดาวน์กับเรานะครับ จะตกเดือนละเท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่ ปิ้งปอง ปิ้งปอง เดือนละ 6,600 นะครับ 6,600 นะครับ ใช้เงินออกรถ 0 บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับ ตามโปรโมชั่นของเรานะครับ ฟรีดาวน์ 20 บาทนะ เก็บเงินแค่ 20 บาทนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,600 นะครับ ถ้าเครดิตประวัติดีได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ mitsubishi ไทรทัน สวยๆ เลยนะครับ ตัวนี้เราแถมประกันชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีวารันตี้ตัวรถ 1 ปีนะครับ 1 ปี 10,000 โล ต้องช่วยเหลือฉุกเฉินให้แหมนะครับ รวมในแพ็กเกจของทางร้าน ซื้อรถตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ รถตัวนี้ทุกครั้งก่อนส่งมอบนะครับ เราเอาเข้าเช็คศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจว่าออกรถไปกับเรานะครับ ได้รถดีๆ แน่นอนนะครับ โอเค ใครที่มองหาอยู่นะครับ ออกรถ 20 บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 20 บาท ผ่อนเดือนละ 6,600 นะ ถูกหรือเปล่า 6,600 ก็ได้รถสวยๆ แบบนี้แล้วนะครับ รถสภาพดีนะครับ ก็ประหยัดกว่าซื้อรถมือหนึ่งนะครับ ใครที่มองหารถที่เซฟคอสตัวเองนะครับ มือสองก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สำหรับใครที่มองหา วันนี้ก็ฝากไว้ตัวนะครับ ก็เป็น mitsubishi ไทรทันนะครับ แค็บนะครับ ใครที่มองหาอยู่ อยากสนใจอยากได้นะครับ ตอนนี้รถก็มีมาเรื่อยๆ ไม่ได้มีแค่มิตซูนะ ใครที่ชอบแบรนด์อื่นก็ทักมาได้นะครับ ก็เบอร์นะครับ ทิ้งไว้ด้านล่าง ทิ้งไว้ด้านบนนะครับ ตามคลิปนี้เลย วันนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ ยังไงก็กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ